คุณชาดาไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีช่วยมหาดไทยนะเคสญาติที่โดนจับนะนะอันนี้คุณชาดาบอกว่า ไอเนี่ย
ดำเนินการเต็มที่
ร้าย ดำเนินคดีมันให้เต็มที่
ค่ะ
นะแล้วสั่งการมาจากต่างประเทศนะเพราะตอนนี้ไป
ประกอบพิธีฮัจญ์
ไปฮัจญ์ที่ซาอุดิอาระเบีย
ค่ะ
นั่นก็คือชุดปราบปรามผู้มีอิทธิพลนะ มีชุดปฏิบัติการ ดี โอ พี เอ Force แล้วก็กองบัญชาการกองอาสารักษาดินแดนของมหาดไทยไง
อืม
ปฏิบัติการอะไรครับ ร่วมกับหน่วยข่าวกองทหารตำรวจปราบปรามยาเสพติดกองพันสุนัขทหารด้วย ปฏิบัติการ สืบสวนหาข่าวพิสูจน์ทราบเป้าหมายนำกำลังเข้าจับกุมผู้ต้องหาลำเลียงยาเสพติด ในพื้นที่อำเภอพระพุทธบาท
อืม
จังหวัดสระบุรีครับ ยึดของกลางได้ ยาบ้าแปดล้านเม็ด
โอ้โฮ
อันนี้ก็ไม่ต่างกันนะเมื่อสักครู่สิบสองล้านนะ
ค่ะ ค่ะ
ขนใส่ลังลังเลี้ยงผึ้ง
รังเลี้ยงผึ้ง
แต่อันเนี้ย คนลำเลียงยาเสพติดเนี่ย
อืม
นะลำเลียงมาแปดล้านเม็ด นะผู้ต้องหาหลบหนีเข้าไปในป่าไงเรื่องตามเข้าไปแบบนี้ฮะ
ค่ะ
นะตอนแรกก็มาในรถกระบะนั่นแหละ หลบหนีตามจับ นะแล้วก็ยึดของกลางแล้วก็ไล่ล่าผู้ต้องหาสองรายตอนนี้ทราบข้อมูลบุคคลแล้วนะแต่ยังจับไม่ได้ตัวยังจับไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
แต่ทราบแล้วว่าเป็นใคร
อา
อยู่ที่ไหนยังไงเดี๋ยวตามจับ
ค่ะ
แต่ของกลางยึดเอาไว้ได้แล้วแปดล้านเม็ดฮะ
ค่ะ
โอ้โหเนี่ย คุณชาดาตอนนี้อยู่ซาอุดิอาระเบียอย่างที่บอกนะก็
ค่ะ
เอาโทรศัพท์ข้ามประเทศมากำชับนี่นี่นี่ยาบ้าที่จับได้
ค่ะ โอ้โฮ
โอ้โหเยอะมากนะ
ค่ะ
ปราบยังไงก็ปราบไม่หมดแต่ต้องปราบฮะ
ค่ะ
แล้วต้องตามหาผู้ค้ารายใหญ่ให้ได้ต้องยึดทรัพย์มัน ส่วน ผู้ป่วยผู้เสพเนี่ย
อืม
อันเนี้ยเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ต้องจัดการ
ค่ะ
นะไม่ให้เป็นปัญหากับสังคมชุมชน
ค่ะ
เพราะว่าถ้าไปย่อหย่อนไปชาวบ้านก็เดือดร้อนอีก
ใช่
เกิด ข้างยาบ้าไปทำโน่นทำนี่นะอันนี้เป็นเรื่องปัญหาสังคมและเป็นอาชญากรรม
อืม
เป็นอาชญากรรมร้ายแรง
ค่ะ
นะอันนี้เรื่องยาเสพติด